ครับ ก็เอาเกสรออก เสร็จแล้วครับ เต็มถ้วยใหญ่เลยครับ ไป เราจึงค่อยเอาไปต้มครับ ต้มให้สุกให้เปื่อยก่อนครับพี่น้อง บ่าวเดน จึงค่อยสิเอามา ซุปครับ มื้อนี้เมนู ซุปดอกแคนาครับ ควบกันเลยครับพี่น้องมื้อนี้ ลาบปลาดุกนาน้ำครับพี่น้อง ไป ไปปิ้งปลาดุกนาครับ สวัสดีครับ บรรยากาศยามเช้าๆครับ จากคลิปที่แล้ว บ่าวเดนได้ เก็บ ดอกแคป่าดอกแคนาแหละครับ บ่าวแดนกะสิเอาไปทำเมนู ซุป ดอกแคป่าครับ เดี๋ยวให้บ่าวแดนเก็บก่อนครับ ครับ บ่าวแดนก็ได้มาฮอด สำนักงานของบ่าวแดนแล้วครับ บัดนี้บ่าวแดนก็สิเอา ดอกแคป่าไปต้มครับ แต่บ่าวเดนสิ แกะเอาเกสรมันออกก่อนครับ เพราะว่าเกสรของดอกแค ขมครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวเดนสิแกะให้พี่น้องได้เบิ่งครับ ที่เห็นบ่พี่น้อง แกะออกครับ เอาออกครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ นี่ครับ เห็นบ่ล่ะครับ นี่ก็ ครับ แบบนี้แหละครับพี่น้อง เดี๋ยวให้บ่าวเดน เอาเกสรดอกแคออกก่อนครับ ครับ ก็เอาเกสรออก เสร็จแล้วครับ เต็มถ้วยใหญ่เลยครับ ไป เฮาจึงค่อยเอาไปต้มครับ ต้มให้สุกให้เปื่อยก่อนครับพี่น้อง บ่าวเดน จึงค่อยสิเอามา ซุปครับ มื้อนี้เมนู ซุปดอกแคนาครับ ควบกันเลยครับพี่น้องมื้อนี้ ลาบปลาดุกนาน้ำครับพี่น้อง ไป ไปปิ้งปลาดุกนาครับ ครับ ปิ้งปลาดุกนาครับ เจ็ดแปดตัวครับพี่น้อง ลาบครับมันนี้ อ่ะเดี๋ยวให้บ่าวเดนปิ้งก่อนครับ เมื่อเมื่อปิ้งแล้วบ่าวเดนจะเอามา ฟักสับครับ ให้มันมุน ลาบปลาดุกนาครับพี่น้อง ขอติดตามครับ ครับ อย่างพ่อมังๆครับ อย่างพ่อเฮิมนั่นแหละครับพี่น้อง เดี๋ยวเอาไปฟักครับ เสร็จแล้วครับพี่น้อง เสร็จแล้วครับ บ่าวแดนสิใส่ ข่าไปนำครับข่าเผาครับตำให้ละเอียดครับ สิใส่ลงไปนำครับ เหยาะน้ำปลาร้าไปนำครับ ใส่น้ำไปจักหน่อยครับ บ่าวแดงสิเอาไปลวนต่อครับ คนให้เข้ากันครับพี่น้อง พี่คนหุยๆ ลาบปลาดุกนา ตำข่าเผา ใส่ไปนำครับ เหยาะน้ำปลาแดกไปจักหน่อย เพื่อความนัวครับ เสร็จแล้วครับ ก็สิทิมเอาไว้ให้ เนื้อปลาดุก เย็นก่อนครับ ใส่ผงนัวลงไป พริกผงครับ มักเผ็ดก็ใส่หลายบ่มักเผ็ดก็ บ่ต้องใส่หลายเลยครับพี่น้อง ใส่พริกซอยลงไปนำครับ มะนาว ข้าวคั่วครับ คนให้เข้ากันครับ เมื่อคนเข้ากันแล้ว หอมแดง หอมเปรย์ ผักชีหอม ต้นหอม คนให้เข้ากันครับบัดนี้ ลาบปลาดุกนาครับพี่น้อง กับ ซุปดอกแคป่าครับ สองเมนูครับมื้อนี้ครับ ชิมก่อนครับ เดี๋ยวใส่มะนาวอีกนิดนึงครับ เสร็จครับพี่น้อง เป็นตะกินบ่ล่ะครับ กะสิโรยสะระแหน่ลงไปครับ เสร็จครับ ครับ ต่อไป กะสิซุป ดอกแคป่าครับ ใส่พริกผงลงไปก่อนครับ มื้อนี้ได้ยายสีมาเป็นมือกุ๊กให้ครับมือเชฟให้ แต่เพิ่นอยากอายบ่อยากเข้ากล่องครับ ใส่ดอกแคลงไป ตำก่อนครับพี่น้อง ดอกแคป่าเนี่ยเราต้องต้มให้สุกครับเปื่อยเลยครับพี่น้อง ซุปแบบบ้านๆเฮาครับ แบบบ้านนอกเฮา อยู่นำทุ่งนำนาเลยล่ะครับพี่น้อง ตำพริก ปนกับดอกแคเข้ากันแล้ว ต่อไป สิใส่เครื่องปรุงครับ ใส่น้ำปลาร้าลงไป ใส่ หนึ่งทัพพีครับพี่น้อง ผงนัวครับ ก็ใส่พอประมาณครับ ข้าวคั่ว ใส่ลงไป ตำให้เข้ากันก่อนครับ
ใส่เครื่องปรุงใส่บักนาว
อ่ะ เข้ากันแล้วครับ
มะนาวใส่จักหน่อย
ใส่มะนาว บีบมะนาวลงไป ใส่ผักหอมครับ ผักชีหอมครับ หอมแดงซอย ต้นหอมซอย หอมเปรย์ซอย ตำคลุกให้เข้ากันครับพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยครับ เอายาสีเบิ่งหน้าตาแน่ๆครับ ดีครับ มาเสียบมานวดน้ำเบาแดงนะครับพี่น้อง ครับสวัสดีครับ สวัสดีเป็นทางการครับพี่น้อง มื้อนี้ยามเช้าๆครับ สองโมงกว่าๆครับ บ่าวเดนได้เมนู ลาบปลาดุกนาครับพี่น้อง นี่ครับ ซุปดอกแคปลา ขมนะครับพี่น้อง พี่ ปลากับครับ ผักลืมผัวผักผักลืมเมียทำบ้านบ่าวเดนสิเอิ้นจังซี่ครับ ผักอีเลิศ นี่ครับ บีปลากั่งครับ บีปลาคอบีปลากั่งครับพี่น้อง แบบนี้ได้ครับ ดอกแคปลาดอกแคนาครับ วันนี้ฮ้อนๆครับ ไป บ่ต้องเสียเวลาครับ จัดเลยครับ ลาบปลาดุก อืม บ่ได้กินโดนแล้วครับ ลาบปลาดุก ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ยำมับเลยครับ ขมอำลำแซ่บ อู้จังงันจะนับครับ แสบหลายครับ มามามาพี่น้องมา เด้อมาเด้อ กินข้าวเช้านำบ่าวเดน อืม ซุปดอกแคป่าครับ อืม ครับ ขมอำลำ พี่น้องที่อยู่ ต่างประเทศ ที่อยู่ในประเทศ มา มากินกับเสาน้ำบ่อแดงครับ ลาบปลาดุกนากับซุป ดอกแคป่าครับ อีสานบ้านเฮาครับพี่น้อง แซ่บ ช่วงนี้ก็ โรคระบาดหลายครับพี่น้อง ไปใส่มาใส่กะ ให้ระวังตัวเจ้าของนะครับ ก็อย่าลืมใส่หน้ากากใส่แมสด้วยครับพี่น้อง บ่าวเดนก็เป็นห่วงพี่น้องนะครับ ช่วงนี้บ่าวเดนก็บ่ได้ออกไปไสครับอยู่แต่สำนักงานครับพี่น้อง บ่าวเดนก็ย่านคือกันครับ อืม มีแต่สิติดเพิ่มครับพี่น้อง บ่ทันได้ลด บ่ต้องเสียเวลาครับมามาเสียบน้ำบ่าวเดน อืม เอามาพี่น้องมา โอ้ยปลาดุกนาแซ่บคักครับ ซุปดอกแคขมๆ อีกจะข้ามเบิ้งพี่น้อง คลิปนี้ บ่าวแดนก็ขอฝาก พี่น้อง กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวแดนนำแน่ครับ แต่พี่น้องอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ กะสิได้เบิ่งคลิปต่อไปเรื่อยๆครับ และก็ได้เบิ่งคลิป ย้อนหลังนำครับ คลิปนี้ บ่าวแดน กับทีมงาน กสิขอลาพี่น้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ